การตอบรับรถยนต์ MG ในประเทศไทยก็ถือว่าดีเลย เพราะอย่างน้อย MG ก็เป็นค่ายแรกๆที่ลุยตลาด EV ระดับแมส แต่น่าเสียดายว่าบริษัทแม่อย่าง SAIC ก็ยังไม่มี Ecosystem การผลิตรถ EV เต็มสูบเหมือนกับ BYD ทำให้ยอดการส่งมอบ EV ในช่วงนี้ติดขัดกันทั่วโลก และเชื่อว่ากว่า SAIC จะขยับตัวให้ก้าวทัน BYD น่าจะต้องใช้เวลาหลายปีเช่นกัน ถึงอุปสรรคการขายของ MG EV ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาให้คลี่คลายได้ เพราะการ ramp up ระบบการผลิต EV ให้มี volume ใหญ่โตต้องใช้เวลาหลายปี อย่างไรก็ตาม MG Thailand ก็ยังมีแผนลุย EV อย่างไม่หยุดยั้ง เว็บไซต์กรังด์ปรีซ์ไทยแลนด์ได้ให้ข้อมูลน่าสนใจว่า MG Thailand จะส่ง EV เพิ่มอีก 2 รุ่นได้แก่ MG EP Mini Change และอีกคันหนึ่งก็จะเป็น mg mifa9 รถตู้ EV หรูที่กำลังศึกษาความเป็นไปได้เช่นกัน mg mifa9 ก็เป็นรถยนต์จากแบรนด์ Maxus แบรนด์ในเครือ SAIC เช่นเดียวกัน ซึ่งเหตุผลที่มันมีสิทธิ์จำหน่ายในเมืองไทยมันมีไม่กี่เหตุผล ก็คือ ฐานผลิตจากเมืองจีนนั้นผลิตรุ่นพวงมาลัยขวาส่งออกอยู่แล้ว และข้อ 2 ก็คือ มันเป็นรถขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าได้รับสิทธิ์ FTA 0% โดยไม่จำเป็นต้องแคร์ว่ารถตู้คันนี้จะนั่งได้กี่คนกันแน่ ประกอบกับรถตู้ขนาดใหญ่ที่เจาะตลาดระดับบนในไทยเหลือตัวเลือกน้อยมาก เพราะเหลือแค่เพียงฮุนไดเกียที่ยังทำตลาดอยู่ ส่วน Toyota Majesty ยกเลิกการนำเข้าเนื่องจากติดปัญหาด้านภาษี และเมื่อวิเคราะห์ข้อมูลความต้องการแล้วจะพบว่าลูกค้าที่ซื้อรถตู้ราคา 2 ล้านบาท ยังคงชอบรถยนต์ที่มีการตกแต่งรถตู้ VIP สำเร็จรูปจากโรงงาน เหมือนอย่าง Toyota Majesty หรือว่า Toyota Alphard มากกว่า นั่นอาจจะเป็นโอกาสสำคัญที่ทำให้ MG mifa9 จะมาอุดช่องว่างตลาดตรงนี้ในไทยได้ MG mifa9 เป็นรถตู้หรูแบบ 6 ที่นั่ง captain seat โดยมีจุดขายหลักก็คือ การเป็นรถตู้ดูหรูล้ำโดยการติดตั้งหน้าจอแผงแดชบอร์ดถึง 3 หน้าจอด้วยกันในตลาดจีน อาทิ หน้าจอแผงผู้ขับขี่ หน้าจอตรงกลางสำหรับควบคุมฟังก์ชันในรถ และหน้าจอสำหรับผู้โดยสารตอนหน้า แต่ข้อตำหนิเล็กน้อยก็คือ มันตัดปุ่มแอร์แบบ physical ออกไปหมด เหลือแค่ปุ่มสัมผัสแบบพลังงานความร้อน แบบนี้ผู้เฒ่าผู้แก่อาจจะใช้ลำบากมากขึ้น เบาะนั่ง captain seat แถวที่ 2 มาแบบ full function ปรับไฟฟ้าทั้งหมดที่สามารถสั่งการผ่านหน้าจอขนาดเล็กตรงเบาะ พร้อมติดตั้งโต๊ะพับได้ขนาดเล็ก ส่วนหน้าจอความบันเทิงนั้นจะติดตั้งอยู่หลังเบาะคู่หน้า ช่องเสียบปลั๊กไฟ เป็นต้น สำหรับเบาะนั่งแถวที่ 3 จะเป็นทรงเบาะนั่งขนาดใหญ่นั่งสบายและปลอดโปร่งมาก MG mifa9 ตัวท็อปในจีนราคา 2 ล้านบาท ให้อะไรมาบ้างครับ มันติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลัง 241 แรงม้า แรงบิด 350 นิวตันเมตร ระยะทางวิ่งสูงสุด 540 กิโลเมตร ทำความเร็วสูงสุด 180 กิโลเมตร ไฮไลท์ของฟังก์ชัน mg mifa9 ที่จำหน่ายในจีนก็คือ มีระบบช่วยเลี้ยวรถอัตโนมัติ เมื่อเปิดไฟเลี้ยว ระบบจะคอยตรวจสอบรถยนต์ที่อยู่เลนด้านข้างว่าว่างไหม ถ้าว่างระบบจะเปลี่ยนเลนให้อัตโนมัติ และระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัติ ระบบความปลอดภัยก็โดดเด่นด้วยถุงลมนิรภัย 7 ใบ ประกอบไปด้วยถุงลมคู่หน้า ถุงลมด้านข้าง 1 คู่ ม่านนิรภัยลากยาวไปจรดห้องโดยสารแถวที่ 3 และถุงลมคั่นกลางระหว่างคนขับและคนนั่งหน้า อย่างไรก็ตามรถคันจริงที่จะขายในไทยไม่น่าจะได้ออปชั่นล้ำๆอย่างที่ขายในจีนครบทุกฟังก์ชันขนาดนั้น เท่าที่ดูเวอร์ชันส่งออกต่างประเทศยังเห็นได้ชัดว่าดีไซน์ภายในห้องโดยสารลดความหรูล้ำลงไปเยอะ โดยเฉพาะแผงแดชบอร์ดที่กลายเป็นดีไซน์ดูธรรมดาลง ยังโชคดีที่ว่าไม่ลดทอนงานดีไซน์ภายนอกที่ดูเรียบหรู เพราะถือว่าเป็นหนึ่งในจุดขายของมันอยู่ ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วเรามาสำรวจสเปคของ mg mifa 9 เวอร์ชันตลาดออสเตรเลียกันดีกว่า เพราะยังไงเวอร์ชันนี้ก็น่าจะเป็นสเปคส่งออกสำหรับตลาดพวงมาลัยขวาทั่วโลกรวมถึงไทยด้วย แต่เรื่องราคาจำหน่ายก็น่าสงสัย เพราะราคาเริ่มต้นในออสเตรเลียก็ตั้งไว้ถึง 2,400,000 บาท จบที่ 3 ล้านบาท ย้ำนะฮะ ออสเตรเลียตั้งราคาจบที่ 3 ล้านบาท ถือว่าแพงใช้ได้ ทำให้ต้องลุ้นว่า MG Thailand จะสามารถทำราคาสู้กับรถตู้หรูตัวท็อปในไทยได้หรือเปล่า เพราะตั้งราคาขายที่ในไทย 3 ล้านบาท น่าจะขายได้ยากมาก MG mifa 9 ในออสเตรเลียมีฟังก์ชันเด่นๆ เช่น คงความ high class ของเบาะนั่งแถวที่ 2 แบบ captain seat พร้อมที่รองน่อง full function ปรับด้วยเบาะไฟฟ้าทั้งคัน ด้วยหน้าจอสัมผัสขนาดเล็ก ฝากระโปรงท้ายและบานประตูสไลด์ไฟฟ้า บานหลังคากระจกสำหรับห้องโดยสารตอนที่ 2 พร้อมไฟ ambient light ลำโพง 12 จุดทั่วคันรถ แต่ประเด็นสำคัญคือดีไซน์แผงแดชบอร์ดก็ลดทอนลงไปเยอะมาก เรียกว่าดีไซน์ดูกระจุ๋มกระจิ๋มไปเลย ถ้ามองนานๆก็แอบเชยเหมือนกัน โดยเฉพาะหน้าจอสัมผัสตรงกลางที่ลอยโดดเด่ขึ้นมา และรวมถึงดีไซน์เบาะนั่งแถวที่ 3 แบบโซฟาขนาดยาว ก็ไม่น่ามีปัญหาในส่วนนี้เท่าไหร่นัก รวมๆ mg mifa 9 ก็จะเป็นรถที่น่าสนใจถ้าอยากมาทำตลาด แต่ทว่าปัญหาก็คือราคาจำหน่ายมากกว่า เพราะต่อให้ mg mifa 9 ราคาตัวท็อปจะเท่ากับรถตู้เกาหลีเครื่องน้ำมัน เอาเข้าจริง ราคา 2.4 ล้านบาทกับรถตู้ของแบรนด์จีนสำหรับบางคนก็อาจจะมองว่าแพงก็ได้ แต่บางคนก็อาจจะมองว่าสมราคาก็ได้ แต่ถ้าใครสนใจ mg mifa 9 แล้วก็อยากลองเซาเสียงว่าพวกเขาจะทำราคาเท่าไหร่กันถึงจะขายได้ครับ